สวัสดีจ้าลูกหลาน ยายมาแล้วเด้อ ยายฝันแล้ว ยายเลยมาเว้าให้ฟังอีก มาเว้าให้ฟังอีก หาเทื่อมันได้ หาเทื่อมันแม่น หาเทื่อมันถืก แบ่งปันให้ลูกให้หลาน ฝันแล้ว ยายฝันแล้ว ฝันสองมื้อคือเก่าล่ะ ฝันสองมื้อคือเก่า แต่ว่าแต่งวดนั้นมันบ่ทันออก มัน 640 บ่ทันออกเนาะ งวดที่ยายบอกกัน 640 กับอัน 5 กับ 56 กับ 90 นั่นแหม 640 มันบ่ทันออก งวดที่บอกงวดนั้น บาดนี้เลยยายเลยมาฝันต่ออีกเด้บัดนี้ งวดเนี่ยเลยมาฝันต่ออีก งวดวันที่ 16 เนี่ย ยายเลยมาฝันต่ออีก โอ้ย เสียงรถ ขอโทษขออภัยเสียงรถคนแล่น ไปเรียกผู้แทน อันฝันต่ออีก ฝันมื้อนั้น ฝันว่า ฝันแปลกๆ ฝันแปลกๆ บ่อยากเว้า มันน่าเกลียด น่าเกลียด น่าอาย สิตีให้เลยอันเนี้ย ตีให้ว่า 14 14 15 นี่ล่ะ กับ 45 นี่ล่ะ ตีให้เลย สิเข้าใจอยู่ติ ฝันว่าจั่งซี้ 14 15 กับ 45 นี่ล่ะ วันนี้ฝันต่ออีกมื้อคืนนี่เด้นะ ฝันมื้อคืนนี่ ฝันว่าจั่งซี้ ฝันว่า เรียกเอา สิมักตัวใดก็เรียกเอาเด้อ ฝันว่า ไปกรุงเทพฯ พะนะ ยายไปกรุงเทพฯ คันไปกรุงเทพฯ เนี่ย ขนของใส่รถ สิกลับมาบ้าน ขนของใส่รถ ขนของใส่รถ เต็มรถ ให้น้องเป็นผู้ขับ อ้าว ขนของบ่ทันได้แล้ว น้องมันออกรถไปก่อนหั้น เอาไปยังออกรถไปก่อน ไปโทรศัพท์เอิ้นมันกลับคืนมาเถอะแม่สู โทรศัพท์เอิ้นมันกลับคืนมา เอาโทรศัพท์กูก็ติดไปนำ เฮ็ดจั่งใดหั้นน่ะ โทรศัพท์กูก็ติดไปนำ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ โทรศัพท์กูติดไปนำรถมันดีว่าซั่น เฮ็ดจั่งใด กูสิไปหาโทรศัพท์ผู้ใดโทรหาเนาะบัดนี้ เลยไปพ้ออีนางอันหนึ่งนั่งอยู่ เลยว่า หล่า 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 มึงมีโทรศัพท์บ่ โทรเอิ้นน้องยายคืนมาเอา อั่น ยายนั่นน่ะ มันลืมแล้ว ของก็บ่ทันหมด มันแล่นรถไปก่อนเนี่ย มันออกรถไปก่อนเนี่ย ยายเลยว่าจั่งซี้ เบิ่ง เบิ่ง ยายสิบอกเบอร์โทร ยายเลยว่าจั่งซี้ นี่ ยายสิบอกเบอร์โทร ยายเลยว่าจั่งซี้ นี่สำคัญเด้บัดนี้ สำคัญ เบอร์โทรเด้อยายสิบอก เอา อั่น กด กดหล่า กด ว่าซั่น 086 โอ้ บ่แม่น บ่แม่น 087 ว่าซั่นว่า บัดนี้พอว่าส่ำนี้ล่ะ หูเมียเลย หูเมียขึ้นเลย ยายว่าเทวดารักษา ยายบอกเลขอีกแล้ว 086 087 นี่ บอกสองตัวเท่านี้ล่ะ บอกหมายเลขโทรศัพท์นะ บอกบ่ทันหมดนะ บอกแค่สามตัวเท่านี้นะ 086 โอ้ บ่แม่น บ่แม่น 087 พะนะว่า นี่ล่ะ ยายฝันน่ะ ยายว่า โอ้ เทวดารักษา โตยายบอกอีกแล้ว ยายเลยว่าจั่งซี้ ลองเบิ่งเด้อลูกหลาน ห่าเที่ยมันได้ ห่าเที่ยมันถืก ลองเบิ่ง ยายมาแบ่งปัน คันห่ามันถืก คันว่านั่นก็ซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง 086 087 14 15 44 นี่ล่ะ เรียกเอา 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 ลองเบิ่ง แต่ว่ายายมั่นใจ หมายเลขโทรศัพท์นี่ยายมั่นใจ หมายเลขโทรศัพท์ยายนี่ 087 เด้ แต่ว่ายายว่า 086 โอ้ บ่แม่น บ่แม่น 087 ว่าซั่นว่ายายฝัน เลขท้ายมัน 01 ของยาย เลขท้าย 01 เท่านี้ล่ะ ยายเว้าให้ฟัง เอาแบ่งปันให้ หาเที่ยมันถืกคืองวดหว่างหั้น งวดหว่างหั้นยายก็ได้อยู่ ได้ทั้งทองทั้งเงินเด้ งวดหว่างหั้น ทั้งทองทั้งเงิน ได้ทั้งทองทั้งเงินล่ะ เลข 65 90 คนบอกก็ขึ้นเป็น 91 ตั๊ว เอาซื้อเอาเด้อลูกหลาน มีเท่านี้ล่ะ ยายบอก เว้าให้ฟัง เอาเป็นแนวทาง แต่คันบ่ถืกก็จักสิว่าจั่งใด ยังว่าฝันเนาะ ความฝันนี่ก็บ่เป็นตาเชื่อ ตาตดอยู่คนก็งอขึ้นใส่ดัง ผู้เฒ่าพันเพิ่นพาว่าเนาะ ผู้เฒ่าโบราณนะ ยายได้หัวขวนอยู่แต่เจ้ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อลูกหลานเอ้ย หามันถืก หามันแม่น ก็บ่อยากให้พากันเล่นไปเด้อ เอาไปพิจารณา เอาไปเป็นแนวทาง หาอยากพากันอยากซื้อ
ทุ่มโลด ทุ่มเลย
ทุ่มเลยติ ทุ่มเลยติ
ทุ่มเลย
ทุ่มเลย มาดามว่าทุ่มเลยว่าซั่น เอ้ย ไปเป็นแนวทางลองเบิ่ง งวดว่าหั้นมันก็ถืกคักๆ นั่นล่ะ ก็ได้ถึงทองนั่นล่ะ ถืกคักถืกแน่หลายงวดว่าหั้น
เอาเหนียวมาลงมา
เอา คลิปนี้มีส่ำนี้ล่ะเด้อ ลูกหลานเอาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้โชคให้หมานเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้ลาภ ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมาเด้อ ให้ความฝันยายให้เข้าเป๊ะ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 เด้อ เทพบุตรเทวดาเทพาอารักษ์ ภูมิสถานก็ได้มาบอก ให้ถืกสมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ งวดนี้ก็ให้ถืกคือเก่านั่นล่ะ
แม่
สาธุ สวัสดีจ้าลูกหลาน สวัสดีเด้อ ยายสวัสดีลูกหลาน ให้โชคให้หมาน ให้โชคให้ลาภ ปังๆ เด้อ วันที่ 16 นี่